สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพจำสุดคลาสสิกของไวกิ้งกันค่ะ ลองนึกภาพนะคะ นักรบไวกิ้งกล้ามโต บุกขึ้นฝั่ง คว้าผู้หญิงพาดบ่ากลับบ้านไปเป็นภรรยาจำเป็น ฟังดูโรแมนติกใช่ไหมคะ
โรแมนติกเหรอครับ ผมว่ามันออกจะรุนแรงไปหน่อยนะ <laughs> แต่จริงครับ ภาพนี้เราเห็นกันบ่อยมาก ทั้งในหนัง ซีรีส์ เกม หรือแม้แต่นิยาย คำถามคือมันเรื่องจริงหรือแต่งขึ้นกันแน่
คำตอบคือไม่ใช่เลยค่ะ การแต่งงานของไวกิ้งจริง ๆ ตรงข้ามกับภาพจำนี้โดยสิ้นเชิง
อ้าว งั้นจริง ๆ แล้วพวกเขาแต่งงานกันยังไงครับ ถ้าไม่ใช่ไปช้อปปิ้งเจ้าสาวจากต่างถิ่น
โห ไม่ใช่การช้อปปิ้งแน่นอนค่ะ การแต่งงานของชาวไวกิ้งเป็นเรื่องซีเรียสมาก มันคือสัญญาธุรกิจระหว่างสองตระกูลเลยนะคะ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบหรือรักแรกพบ
ธุรกิจเลยเหรอครับ ฟังดูจริงจังมาก
ใช่ค่ะ มีขั้นตอนชัดเจน เริ่มจากการเจรจาของครอบครัว มั่นหมายที่เรียกว่าเฟสทามาวฝ่ายชายจ่ายมุนหรือค่าสินสอด ฝ่ายหญิงมีไฮมันเนิร์ดหรือสินสมรสติดตัวไปสร้างบ้านใหม่ ทุกอย่างมีพยานและข้อกฎหมายรองรับค่ะ
โอ้โห ฟังดูทางการกว่างานแต่งยุคนี้อีกนะครับ มีทั้งสัญญาทั้งทรัพย์สินครบเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไปฉุดผู้หญิงในสังคมเดียวกันมา ถือว่าหมิ่นเกียรติครอบครัวฝ่ายหญิงสุดๆ และอาจกลายเป็นสงครามล้างตระกูลได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นภาพฉุดแล้วแต่งในเผ่าเดียวกัน คือไม่จริงแน่นอน แต่ผมเคยได้ยินว่าผู้หญิงไวกิ้งมีสิทธิ์เยอะด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ผู้หญิงไวกิ้งมีพลังทางสังคมมาก พวกเธอถือครองทรัพย์สินได้ คุมกิจการบ้านตอนสามีไม่อยู่ จนได้ฉายาฮุสฟริยาหรือนายหญิงแห่งครัวเรือน และที่สำคัญพวกเธอหย่าได้เองด้วยนะคะ
อย่าได้ โอ้โห เท่มากเลยครับ
ใช่ค่ะ แค่ประกาศต่อหน้าพยานก็พอ เหตุผลก็มีตั้งแต่ถูกทำร้าย รักไม่ work ไปจนถึงสามีจนเกินไปโหแล้วพอหย่าเธอก็ได้สินสมรสกลับไปด้วย คิดดูสิคะ ถ้ามีใครไปลักพาเธอมา เธอก็แค่รอเวลา แล้วก็ขอหย่า คนที่ฉุดมากลายเป็นขาดทุนยับค่ะ
โอ้โห ฟังดูการลงทุนที่แย่มากเลยครับ
แต่เดี๋ยวนะคะ งั้นทำไมเราถึงเจอหลักฐาน DNA ของคนไอซ์แลนด์ที่บอกว่าผู้ชายส่วนใหญ่สืบเชื้อสายจากสแกนดิเนเวีย แต่ผู้หญิงกลับมาจากหมู่เกาะบริติชล่ะคะ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดที่ความจริงกับความเข้าใจผิดมาชนกันพอดี
คำตอบก็คือ ใช่ค่ะ ไวกิ้งลักพาตัวผู้หญิงต่างชาติจริง แต่พวกเธอไม่ได้ถูกพามาเป็นเจ้าสาวนะคะ
แล้วถูกพามาทำอะไรครับ
ส่วนใหญ่ถูกพามาในฐานะเชลยศึกค่ะ พวกเธอจะถูกจัดให้อยู่ในสองสถานะหลักๆ 1. อัมบัตทาสหญิง ต้องทำงานหนักถูกกดขี่ 2. ฟริลล่า นางบำเรอ แม้ไม่ใช่ทาสแต่ก็ไม่มีเกียรติและสิทธิ์เทียบเท่าภรรยาเลยค่ะ
โอ้โห จากภาพโรแมนติกในหนังกลายเป็นเรื่องค้าทาสไปเลย ฟังแล้วโหดร้ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือไวกิ้งแต่งงานอย่างเป็นทางการกับคนในสังคมตัวเอง แต่ลักพาสตรีต่างถิ่นเพื่อทำเป็นเชลย ไม่ใช่เจ้าสาวค่ะ
แล้วภาพจำนักรบอุ้มสาวสุดโรแมนติกมาจากไหนครับ
ส่วนใหญ่ถูกสร้างในยุคหลัง โดยเฉพาะงานศิลปะศตวรรษที่ 19 ที่ชอบ romanticize ความโหด แล้วถูกทำซ้ำในนิยายรัก ซีรีส์และหนังค่ะ จนกลายเป็นมายาคติที่คนเชื่อว่าจริง
งั้นสรุปได้ว่า ชาวไวกิ้งมี 2 กิจกรรมแยกกันชัดเจน 1. แต่งงานสัญญาทางกฎหมายระหว่างตระกูล 2. ลักพาตัว ผลของสงครามและการค้าทาส แต่เราเผลอเอามารวมกันจนกลายเป็นภรรยาจำเป็นใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ภาพโรแมนติกในสื่อแต่งเติมขึ้นจริง ๆ แต่ความจริงคือขมกว่าที่คิดค่ะ
ฟังแล้วกระจ่างเลยครับ จากภาพจำแบบโรแมนติก กลายเป็นความจริงที่โหดร้ายและซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ
ใช่ค่ะ และนี่แหละเสน่ห์ของ Zero to Know เอาเรื่องที่เราคิดว่ารู้แล้ว มาพลิกให้เห็นความจริงที่ต่างออกไป
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้นะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป